สบายดีพี่น้อง
เนาะ
มื่อนี้
สบายดีจ้า
นำเสนอ ยำไส้ตันใส่ตันกระต้มจนเปื่อยโพโพ
ต้มไว้ลงเกี่ยวข้าว
สียำใส่ตันกระเทียมกับผมมีเนาะ
อืมมันก็หลายเนอะ
ใส่ พี่น้องจ้า
กำลังปอกหอมอยู่เนาะ
กำลังสิยำกินนะจ๊ะ แตงก็ไปแก้วข้าวรับจ้าง เด็กๆก็อยู่เอาปากกลาไปใช่
อยู่หน้าอยู่ป่า
อันไปพูดบอก
ไปเล่น เบิดว่าเราเกี่ยวข้าว
เพื่อเอาเครื่องตัดหนาตัดยังซะ
ชัก
โอ้ยแต่งหน้าสวยอยู่สิมาห้องไห้มาได้นะ เราจะเริ่มยำเลยนะจ๊ะพี่น้องเออแซ่บบ่แซ่บก็กิน
ใส่พริกเนาะ
กินซองพี่น้องนี่แหละซื้อเหล้าขาวมาเป็ก ก่อนไปงานฮาโลวีนนี่ ใส่น้ำปลาลงไปจ้าแซ่บบ่แซ่บก็อย่าเค็มก็แล้วกัน รสดี นี่
ยำบ้านนี่ใส่รสดี
หาความเพื่อความอร่อยใส่แป้งนัว นี่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่ลายแซ่บลายใส่น้ำตาล ของหมัก หวานนั่นกับหมักนะจ๊ะ นี่ เกลือเทศนะจ๊ะ หอมลงไป ตัดก่อนด้วยละเกลือเทศลงไปจ้ะ
พี่เนาะ
อยากพี่น้องปกติยำเขาบ่ยำกันแบบนี้หรอกค่ะอันนี้ผียำจ้ะเรียกแต่สิเป็ดไปจ้ะ
จริงเขาต้องตีน้ำยำนะใช่
แม่ต้องตีน้ำยำก่อนอย่างนี้ก่อนอันนี้ผียำจ้ะเรียกแต่จ้ะแซ่บคือเก่า
ใส่ไปเลยน้ำตาลจะสิละลายเลยว่ะพี่เนาะ
ลายคือเก่าแหละ
เหนียว
แต่ก็
ว่าข้าวลูกฟองใส่นะฉันฉันเป็นป่านว่า ตื่นเกี่ยวเกี่ยวใส่ส่ง
แซ่บบ่พี่น้องมันสิแซ่บอยู่บ่ฮึยำสูตรสมปิสูตรพี่บ้าพี่บอ สูตร ยำฮาโลวีนจ้ะ เขาเรียกยำฮาโลวีนจ้ะพี่น้อง โอ้ย จะไปกินหมูกระทะไอ้บ้านเจอมราพอแล้ว
ผู้ใดจะเลี้ยงหมูกระทะ เจมมาลาเลี้ยงหมูกระทะบ่
จาก สีเหลี่ยงหรือสีหารกัน พอยังวะเปียกยังวะ แสบเอากระซีมเบิงหมดแสบเอากระใส่ลงไป นี่ ใส่กระต้มเปื่อยคักขนาดพี่น้อง จังว่าแสบกว่าตีน้ำยำกรอบนะจ๊ะ นี่ ลืมนะจ๊ะผีทำนะจ๊ะวันนี้วันฮาโลวีนยำฮาโลวีนจ้ะพี่น้องเว้ย ก็เป็นตาแสบคือเก่าเนาะ
ตอนสิกินอะไรตอนน่ะ ตอนใหญ่
พี่น้องเบิ่งเต็มขอกเต็มคำซีมก่อนนะจะวดเสะประจับ น้ำขึ้นหน่อยแท้ จืด เพิ่มจ้ะมันจืด น้ำลงไปจ้ะ
ใส่ลงไป
ยำสัมมปินะจ้ะพี่น้องจ้ะ มันจ
ใส่ลงไปน้ำตาล
ืด
ใส่อีก
ใส่น้ำตาล ออกหวานๆนิดนึงเนาะ ผงนัวใส่หน่อยเซฟหน่อยใส่หลายเซฟหลาย ยำแบบว่ารีบรอแล้วก็กินกันเลยค่ะสองพี่น้อง เด็กๆขึ้นกินไม่ได้แล้วมันเค็ม ขาดน้ำ บาดนี้แซ่บแท้แน่นอนจ้ะ ยำแบบคนผีบ้ายำพี่น้องเอ้ย
ยำบ่มีสูตรยำโม
แม่นยำมั่ว ก็จะลืมซอผียำนะจ๊ะ เป็นงานจัดเต็มแล้วก็มานั่งกินยำก่อนไปหาอำมาลาแล้วจ้ะพี่น้อง ซิมกันเลย
อำมาลาแต่งผีคือต้องอำมาลา
อืมแซ่บ อ่ะเลิศเลิศเลิศ แซ่บเสยจ้ะ
แต่ แต่งหน่อยก็คือต้องอำมาลา
อืม
คนคือ
แต่งเลยเดี๋ยวก็คืออะไรตี พี่น้องไปกินน้ำกันเลยจ้า สบายดีเพียงหนึ่งจ้ะพี่น้องมาเด้อจะมากินข้าวน้ำกันจ้ะ
สบายดีพี่น้อง
มกมาใหม่ มกมาใหม่พี่นะ
ฝนมีตกก็ฮ้อนเลย
ข้าวกับมกมาใหม่ครับใหญ่ๆไปแล้ว
เก็บเอาไปเบิดยังคือ
มาหน่อยนี้นะจ๊ะ
เฮ้ยประมาณนั้นละ
กระตาใส่มามาเมื่อวานอยู่ใส่
ตาไป
ตามลา
ได้ได้
ตายางอ่ะ
แล้ว
มาพี่น้องมา กับมุกเอาไม้แซ่บ ยำใส่จานจ้า เป็นใส่ตันใหญ่บ่แซ่บบ่ใส่ตันหน่อยนะ
อืม ไข่แก้ว
ใหญ่โพด
อากาศร้อนครับ อย่าเห็นรู้อย่าเห็น
เห็น เบิ่งหมาน้อยมันเป็นไห้แล้วพุ่นน่ะ
อย่างนี้โยกมือมันเลย
มันไปแล้วบ่
ลองขึ้นมาหน่อยนะ
อากาศ อ้าวพี่น้องเอ้ย ทุกคนจะตกอะไร
คุณอะอันเนี้ยมันน้องขลออยู่
เจ้ามันสิมาอีกบ่จากฝนก็ได้ เขาแห่งมันได้กู้อยู่พี่น้อง ใส่ตันไปร่อนๆนะแซ่บเนาะ มันบ่มันใส่ตันมันเป็นตันนะ เอิ้นใส่หยัง
แต่แต่
เด็ก
เราไม่ขึ้นมา
มาละ
ไปอุ้มบ่ไม่อุ้มแล้วมึงเขา
เกลือนมมันหรือเปล่า
บายดีป่ะลุง
สบายอ่าน
แล้วสิไปหามาลากากีพี่น้อง
อย่างดี
เลย
เกลือนมแล้ว
ยัง พอเฉืองนมไว้ ข้าวอีนุ้ยอยากกินเพราะเอ้ยข้าวของมัน
หนัง
เอ้ยอยากกินข้าวมัน
เป็นไงภาษาไอ้หนังนี้
คุณไปหาเจ้าแล้วเจ้านะมันก็ฟัง จะเอ๋ นี่ มันเห็นเอง จะอย่างไรนะ
ของเบนบ่ได้หายไม่ได้ห้อง
มีเหตุอย่างไรล่ะ
เมื่อคืนมันหนาวมั้ง
มีโทรศัพท์บ่ล่ะ
ก็เลยตื่นห้องเมื่อคืน
ฮะไม่ให้งอ
นอนในห้องน้ำ
อืมนั่นของเรามันมีเหมือนนอน
มาลุ่มเลยอะ
ปูมันบ่ได้เปียกปูมันนอนในดีก็ได้
ฮะมันก็ห้องของเก่า
ลมบ่พัด
ห้องดัง
บ่มีหมู่เลย แอบ
หิวนมไหม ตื่นมาถึง
พี่น้องฝากบรรยากาศไว้สำนีก่อนนะจ้า เอ็ด สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์